ถ่ายยังเนี่ย เอาแล้วเด้อบานนี้ครับ มารีวิวอุปกรณ์นะครับจานนั้น มือกีตาร์ใหม่พัชรีครับผม
Two two
นี่ครับอุปกรณ์เฮาเวลา ทำงานก็สิประมาณ นี้ครับ
two two two
ผมใส่ stand นะครับเพราะว่าผมเบิ่งโน้ตแล้วก็เอาไว้ข้างโทรศัพท์ไว้เว้ากับเมียนำนี่ครับ
two
<laughs> เมียก็ข้อไว้ ตลอดคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตในลักษณะกาชาดหรือว่า งานลานนะครับห้องกะสี
two two
ใส่เป็น ear นะครับแต่ว่า ear สายเป็นของ
Check one two three three
Behringer นะครับ P2 แต่บ่รู้ว่าไอ้สเปค รายละเอียดจังใดนะครับสำหรับตัวนี้
three three
แล้วก็หูฟังผมเป็น CCA ครับเมียซื้อให้เหมือนเดิม
Check check
แล้วก็เราจะเดินปลั๊กไฟมาไว้ ใต้ stand นะครับกะสีหกๆแน่จักน้อย ครับผมเอาไว้ชาร์จ iPad ชาร์จโทรศัพท์
Check one
นะครับ
one
ในส่วนบนก็ เป็นประมาณนี้ครับ
two three
ส่วน เอฟเฟกต์ที่ใส่นะครับก็สิเป็น Boss GT 100นะครับ Boss GT 100อันนี้ก็ เริ่มห่างเริ่มเก่าแล้วครับใส่งานมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วครับซื้อมือสองมาแต่ว่าเริ่มร่วนเริ่มมี
Check one
อาการแล้วบ่เป็นหยังครับ
Check check one two three
ใส่หาเงิน
three three ฮอฮอ
แล้วก็มีสายแปลงไฟจาก power bank เข้าเป็นไฟเอฟเฟกต์นะครับ
one one ho
ถ้าในลักษณะงานแบบเล่นชั่วโมงครึ่งหรือว่างาน
hey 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 hey
ที่เขาล้านเขายังผมจะใส่ไฟจาก power bank นะครับ
ทดสอบ check one
การนี้เป็นสาย ear ครับสาย ear แต่ว่าวันนี้ มือ mix เขาเดินสาย ear มาให้นะครับ
ทดสอบเช็ค
ก็เลย บ่ได้ไล่สายของเจ้าของแล้วก็ นี่เป็น iPad เอาไว้ เบิ่งโน้ตนะครับเพราะว่า เพลงหลายเหลือเกินเล่นคนเดียวจำเพลงบ่ได้ครับผม ครับส่วนเอฟเฟกต์ก็ แบ่ง เดี๋ยวนะครับเรามาเบิ่งแบ่งที่ตั้งไว้นะครับ อาจจะลดเสียงก่อนไม่อยากให้ได้ยินเสียงนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกผมตั้งเป็นเสียงแตก slow นะครับอยู่ที่ U05 ช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่อง2เป็น power chord control ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็3เป็น clean นะครับ clean slow clean slow นะครับแล้วก็ เหยียบนี่เป็น phaser นะครับส่วนเวลาไหลลายพิณก็ สี่เหลี่ยม dynamic เอานะครับก็คือดีดเบาลงเพราะว่าเป็นคนที่ขี้ข้านเหยียบเอฟเฟกต์นะครับ ในส่วน อันนี้เป็น strum chord แล้วก็ ถ้าเหยียบนี่เป็นคอรัสแบบ หวานๆแบบออก <laughs> หนืดๆจังหน่อย <laughs> ครับผม ก็ตั้งไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็เวลาเล่นเพลงพวก ของมนแคนนะผมใส่U06 นะครับตั้งไว้ มีแค่เสียงนี้นะครับที่เป็น เสียงออกแตกอ่อนๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนเดิมครับเหมือน Channel U5 นะครับคือ Power Chord Clean and Phaser นะครับแล้วก็ Chorus and Stomp นะครับ นี่ Clean Phaser ครับ ส่วน กีตาร์นะครับเข้ากับสี สายแจ็คเป็น Instrument ครับเป็นสายแบบ สายโทรศัพท์สมัยเก่านะเพราะว่าเป็นคนมักความวินเทจครับผม อันนี้ก็เป็นกีตาร์ JV Custom นะครับเป็นกีตาร์งานเกาหลีครับแต่ว่าคุณภาพ เอาอยู่ครับ แต่ว่าตัวนี้ปกติผมจะไม่ได้ใส่ประจำนะครับเพราะว่า ไอ้ กีตาร์ตัวประจำของผมนี่คือตอนนี้เอาไปเปลี่ยน fret อยู่ครับเอาไป refret ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นJV Custom คือเอามาใส่เฉพาะนะครับแต่ว่าสิบ่ได้ใส่ตลอดไปเดี๋ยว มื้อใดได้มีโอกาสเข้าบ้านแล้วเอาตัวนั้นมารีวิวนำครับ Fender Jimi Hendrix Mexico นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น hum ซิงซิงนะครับตัวนี้เป็น humbucking middle เป็น single coil แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าตัว neck เป็น single coil ครับผม อันนี้ก็คือ เป็นใส่ตัวนี้นะครับ2ตัว ส่วนอันนี้บ่มีตัดคอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้2ตัวแล้วก็อันนี้ตัวกลาง แจ็คที่3เป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ส่วนแจ็คที่4เอ้ยแจ็คที่5ตัวเนาะ แจ็คที่5เป็น2ตัวนี้ครับ แจ็คที่6จะเป็นตัวนี้ดิบเดียวนะครับเสียงก็จะทแวงทแวงหน่อย แต่จะคนละ character กับFender นะครับอันนี้คือตามที่เล่นนะครับจะมีความแตกต่างอยู่นะครับ ส่วนกล้องกะ <laughs> กล้องออกเป็นกล้อง Fender ตัวมันบ่แม่นของ Fender ไอ้ที่ได้มานะครับแต่ว่าผม ชอบกล่อง Fender ทรงนี้เป็น กิจจลักษณะนะครับ สายพายครับ Ernie Ball ลายก็จะเป็นวินเทจแบบสไตล์พวก Jimi Hendrix อะไรประมาณนี้ครับของแบบมือกีตาร์คนดังๆในสมัยเก่านะครับ ครับสำหรับ สงสัยอันใดก็ สอบถามเลยนะครับสำหรับผมอั๋นมือกีตาร์ใหม่พัชรีนะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตาม กด <laughs> ไลค์กด subscribe กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเพื่อ การทำคลิปในคลิปต่อๆไปครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ